ก็จะได้ลุงเนี่ย
ไหน
แต่ว่าเขาไหลเจปืนยิงคนแล้วเขาห้องลุงนะ
โอ้
แล้วแล้ว
อืม มัน
แล้วมันผสมพันธุ์จะได้นะครับเนี่ย
มันเอ่อวันเดียวเนี่ยถ้าถ้าออกหน้าฮ้อนพวกไปนะถ้าเข้าหน้าฮ้อนพวกเนี่ย เขาก็เอา แยกบ่อไปแปลงบ่อขึ้นมาทำกรรมไปแปลงบ่อแล้วเอาไปผสมพันธุ์ ก็คือเอาตัวแม่ลงไปก่อน เอาตัวแม่ลงไปละมาให้แล้วก็ให้มัน ตัวปูห้องห้องห้องแล้วเอาตัวผู้ไปปล่อยได้แหม คือมันผสมพันธุ์กันจริงๆแล้วตัวเนี่ยมันจะมีแบบแปดร้อยถึงพันสอง
ลูกมา
เลี้ยงกบแบบธรรมชาติ
บอกกันนะ
ผสมพันธุ์แล้วก็คือมาเกิดไหนเนี่ยครับ
โอ
ครับเออไอ้แปลงพุ่นเอาไป
้ นี่ครับ
พุ่นเหรอไปพอเบื่อหนักๆมาหาเต็ม
ครับ
พุ่นพุ่นกระเบื้องแผ่นพุ่น พุ่นพุ่นหนักอ่ะ
ไหน
พุ่น
โอ้บอกก็ต้องได้เนาะ
เข้าไปในไปนะ สองแผ่นนะ อันนี้เขาขุดเขาขุดลงมือกลางเนาะ แต่ผสมพันธุ์เนี่ยเขาไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่บ่อผสมพันธุ์นะเป็นบ่อเลี้ยง
ผสมพันธุ์ในที่
ครับ
ผสมพันธุ์อย่างที่นี่ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่
ใต้ต้น
เปิดเปิดกระเบื้องเหรอ
ลำไย
เปิดกระเบื้องเอาเอา
ใจสแลนขุดฝัง
ครับ
ด้านค่ะ
เอ่อตะข่ายเขียวฮะนะเปิดกระเบื้องแล้วบางหน้าฮะน่ะแม่นหมดแล้วน่ะ
นี่ครับกำลัง ปลูกต้นผักกูด
อันบนกะ อันบนมันกะ มีป่ะฮะน่ะ
มันดำดีเนาะ
มีป่ะฮะน่ะ
มีมีมี
แล้วก็เอาตัวแม่ให้มันห้องห้องห้องแล้วเราก็ต้องแฝงน้ำหมอกเราเจ้าแช่นี่กะ เขาแกล้งมันอ่ะ
โอ
แกล้งแกล้งให้มั้นห้องก็ได้จริงๆแล้วครบเนี่ย มันจะผสมพันธุ์สีแล้วสีละตัวแต่เราสามารถผสมสีสามตัวได้ แต่มันจะมีปัญหาแค่นอกฤดูนะมันจะเหมือนกับลำไยแหละ
ครับเลี้ยงกบแบบธรรมชาติครับ
นอกฤดูมันจะมีแรงพิเศษหน่อยหนึ่ง แล้วนี่ประเดี๋ยวนี้เอาไว้นี่แปดสิบแม่ แปดสิบแม่ก็ สามารถที่จะให้ลูกกับประมาณหมื่นบาท
ไก่เกยมันเข้ากะ
คือ ฮะ
ไก่
เออมาเข้า
อาหารเหรอครับนี่
อาหารกับอาหารสำเร็จรูปทั่วไปนะ
หวานเนื้อเนาะ
ครับจริงๆแล้วเราสอนให้มันกินบนบกกับคันดี เอาอุ้ยอุ้ยยังไกลนะ ถ้าตั้งแต่น้อยๆมาเนี่ยเอาเอาให้มันกินน้ำเราพยายามลดน้ำลงกับน้อยกับน้อยกันนะลดน้ำลงจนให้มันเหลือแทบจะบ่มีน้ำแล้วอาหารอุ้ยให้มันกินแล้วจะห้ามเขาก็เหลือในบก
อืม
อืมดูออกมากินเนาะ
ครับ
อืมต้องแปลงบ่อน้ำของมันด้วย
อันนี้บ่อน้ำอันนี้อันนี้จริงๆแล้วเป็นบ่อเล่นมันเนี่ยแล้วอันนี้ก็เป็นบ่อที่ อ่าบ่อมากินอาหาร
อ๋ออาหารเอามาใส่พี่เนาะ
ครับเอาอุ้ยอุ้ยไปได้ พอนายไปกล่องเขาโลกคนห้าหมกรข้างห้าทำมาอีมันแตกหงายอย่างอย่างอะไรก็เลยจับขายหาสี่
อืม
ที่มันอยากมาเนี่ย
โอ้นี่ยังใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวละ นี่ว่ะ น่ะ อ่ายับไปเลย
มันสีธรรมชาติดิหรอผมว่านะ
อันนี้ตัวผู้
ตัวปูจะได้ครับตัวมันน้อยครับ
ตัวมันน้อยฮะ
โอ้เนี่ยมัก ไงขนาด
นี่
อืม
อืม
เราต้องหาวิธีเพาะ
ว่าถ้ากบเลี้ยงแบบแบบนั่นน่ะเลยแบบเล่ง
เลี้ยงแบบบ่อนั่นมาลำ
สีมันจะขาว
มัน
มันเป็นสีมันจะเป็นอย่างนี้
ไอ้สามร้อยตัวพร้อมกับเขาไปคัดเอาหน่อยที่ว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เอาปีกมาขายสี่สิบตัว
มันได้
ไอ้สี่สิบกิโล
มันได้ห่มตัวลำไยนี่ตัวเอง
อืมผมได้น้ำแห้งเลย
อ่ะลองกองจริงๆแล้วต้องมีสแลมแผ่นหนึ่งขึงไว้นี่เพราะผักกูดอย่างน้อยมันเป็นผักต้องการแสงน้อย ผักกูดถ้าโดนแดดก็จะไหม้อย่างนั้น อันนั้นมันโดนสารตัวละอ่อนพ่นสารแล้วก็บอกคุ้ม
อ๋อ
อ่าแสงแสงผักกูดนี่ถ้าแสงหนักในใบมันจะกรอบ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรามาเลี้ยงก็เลยมาเอาบ่อที่นี่ สรุปทั้งไก่ทั้งเป็ดทั้งหมูทั้งหมาถ้ามาเลี้ยงที่นี่ปุ๊บเนี่ย มันสู้กบบ่ได้เพราะกบเนี่ยเลี้ยงจากธรรมชาติเนี่ยมันทำให้เรารายได้เกิดขึ้นนักแล้วก็มันสามารถหากินในธรรมชาติเลยระยะจำกัดที่ว่ามันสามารถพักบกินอาหารก็คือหน้าที่มันจำศีล
อืม
นี่ก็เป็นอย่างที่ทำให้เรา save ค่าใช้จ่ายโดยการเลี้ยงกับดูแลแบบธรรมชาติ